มาด้วยนะครับกับตาโต้ปัณวิทย์ครับ ให้น้องอุ้มพี่ไมค์ขึ้นมาเลยนะแบกแบกขึ้นศาลได้เลยนะ ทุกท่านครับและทั้งหมดนี้ก็คือนักแสดงนำและผู้กำกับของเราพี่นาคสี่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับผม
เขายังไม่ได้บอก
คือแอบแบบว่า
อ้าวก็สื่อเยอะ ตัวนี้โบโบก็ใหญ่สุดเลยนะฮะ
ไฮโซโบใหญ่ไฮโซโบใหญ่
โบใหญ่สุดเลยดีกว่า
ตอนแรกเดินมานึกว่าโบเด่นอ้าวจมูกเด่นกว่าโบ หมอเกาหลีเขาดีจริงๆ
ชื่อโรงพยาบาลไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะเอางี้ดีกว่าครับต้าครับครั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้หนึ่งถึงสามเราเป็น main น็อตมาตลอดครั้งนี้เรา transform เป็นแบบว่าหนุ่มน็อตเป็นแบบเป็นมีผ้าเหลืองคุ้มครองอยู่
เอาจริงภายนอกมันก็ความขลังก็หายไป
ครับ
แต่ภายใน
ก็คือทานทานข้าววันละมื้ออย่างเงี้ยฮะ
มันมันก็ยังปกป้องพี่ๆได้
อ๋อ
ใช่ก็ก็ยังช่วยจากผีพี่นาคได้ ก็คือ น็อตเนี่ยเป็นคนปกป้องทุกคนจากผีพี่นาค
บ้างนะครับคู่หูของเราตอนนี้เดินทางมาถึงภาคสี่แล้วคุณเอมกับคุณเจมคิดว่าภาคห้าจะมีอะไรแบบว่า หนักกว่านี้ไหมครับ เห็นว่าเมื่อกี้ผมเห็น teaser ว่าไปแพ้อะไรมาด้วยใช่ไหม
อ๋อไปแพ้มาค่ะเป็นน่าจะเป็น สัตว์
อ๋อ
ด้วยด้วยการถ่ายทำมันเนี่ยก็ผีก็เต็มที่แล้วก็
ครับ
location ความสนุกก็หนักมากครับ
อ่า เห็นนะตามสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายที่นี่ถามแปนบ้าง ของแปนครับตั้งแต่วันแถลงข่าว แปนได้ออกตัวไปแล้วว่าเขาคือใครใครบ้างต่างๆนะครับหลังจากที่แปนพูดไปวันนั้นว่าแปนจะมาช่วยนะช่วยคุณโทบ้างช่วยคนอื่นบ้างมีคนสร้างทฤษฎีขึ้นมาเยอะแยะมากมายว่าก็จะเป็นแปนบ้างที่หนักสุดคือเป็นพี่ไหม เพราะว่าเออฉากด้านหลังหรือว่ารูปร่างคือคล้ายพี่ไหมเรามีอะไรจะตอบกับสื่อของเราตรงนี้บ้างไหมครับ
ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่า ผมเป็นพญานาคมาช่วยน้องมีน
อ่า
ส่วน อาจจะเป็นพี่ไมค์ก็ได้ที่เป็นผีผมขอไม่ mention ถึง
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามบอก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้ละว่าใครคือผีครับผม
อ๋อซึ่งตอนนี้พี่ไมค์ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะพี่ไมค์ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
เรารู้เหมือนกัน
อ๋อใช่ไหม <laughs> รอลุ้นเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวถามทางมีนบ้างดีกว่า เขามีการเกริ่นออกมาแล้วบอกว่า ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องอะ
คือรู้ปุ๊บเราจะทะเลาะกันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
หรือปกติปกติทะเลาะกันไหมฮะ
นะก็คือภาคนี้เนี่ยเราว่าพี่นาคมันไม่ใช่แค่ผีที่จะมาหลอกน่ากลัวอย่างเดียวแต่ว่าเขามาเล่นจิตวิทยากับจิตใจความเป็นเพื่อนของพวกเราด้วย
อืม อ่า
ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าถอดหน้ากากออกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า นะฮะอันนี้เป็นจากทีมเซตเดิมนะครับ เมื่อเราไม่ได้คำตอบจากทีมเซตเดิมเผื่อว่าเซตใหม่จะบอก
ตัวเองอะไรอะส่งอะไรมาโทษทีครับ คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าพี่นาคจะเป็นใครเนี่ยอยากให้ติดตามเพราะว่ามันมีความลึกลับซับซ้อนมากภาคนี้
อืม
เราไม่รู้เลยว่าพี่นาคเนี่ยเขาแสดงอารมณ์อะไรหรือเขารู้สึกอะไรอยู่
ครับ
ก็เลยอยากให้ไปดูในหนังนะคะดีกว่าเพราะว่ามันด้วยหน้าที่การงานพูดไม่ได้
ครับ
นะคะพี่ตันต่อเลยจ้ะ
<laughs> ก็ไม่นานเกินหรอ เชิญครับคุณตันครับ
ถามว่าพี่นาคคือใคร
งั้นขอสามคำได้ไหมเกินเกินมาก็ได้คืออยากจะรู้บางทีเราอยากดูแล้วอยากจะแบบว่าเตรียมตัวรู้ไว้ก่อนอะไรแบบนี้
พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดปุ๊บก็เรื่องสุดท้ายอ่ะ
พี่นาคคือพี่เอ็ม
อ่าก็เอาตรงกันตอนนี้มีสองคำตอบตรงกันแล้วเจ้าตัวยอมรับแล้วก็หนึ่งเสียง
ใช่เพราะว่าด้วยเครื่องหน้าพี่เอ็มเหมาะ
อ๋อเป็นคนแบบว่าธรรมะธรรมโม
น่ากลัว
อะไรนะคะน้องนนท์
จ้าโอ้วันนี้พูดดีเลยนะคะ
แล้วพี่โต้ล่ะครับ
น่ารัก
บอกได้ไหมครับคนสุดท้ายแล้ว
คือผมไม่รู้เนี่ยว่าพี่ไม้เอ้ยพี่นาคเนี่ยเป็นใครนะครับ แต่ว่าทุกคนในเรื่องนี้มีส่วนที่ทำให้เกิดพี่นาคสี่ขึ้นมา
ครับอ่า
อ่าได้ได้แค่นี้
เมื่อกี้ตกใจผมว่าจะคิดว่าผมก็ไม่รู้ว่าพี่ไม้เป็นใคร
พูดผิดครับพี่ไม้
พี่ไม้ครับ
ครับ
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดหลายคนติดตามหนึ่งสองสามณวินาทีนี้อีกเนี่ยไม่กี่นาทีเราจะเข้าโรงภาพยนตร์พี่ไม้ก็ยังไม่บอกสักทีครับเพราะว่าอะไรฮะ
ทำไมถึงบอก
ทำไมต้องบอกขอโทษครับ
คือเราเราถือ concept concept ของตัวพี่นาคว่า พี่นาคอยู่ภายใต้หน้ากาก
ครับ
และก็มีความลึกลับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยเราเลยเราเลยเก็บไว้เป็นสุดท้ายจริงๆอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆว่าตกลงแล้วเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับเลยขอเก็บไว้ครับผม
อืม อืม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอีกไม่นานเกินรอครับเราจะได้รับชมก่อนใครเป็นการฉายครั้งแรกในโลกด้วยทีนี้อยากจะให้แต่ละคนนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่มีนได้เลยนะฝากให้กับทุกคนที่กำลังติดตามอยู่ที่นี่นะฮะหรือว่าชม live streaming ของเราหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวลองดูหลากหลายช่องทางแต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเข้ามาดูพี่นาคสี่ในโรงภาพยนตร์ครับ ใช่ไหมฮะ
ครับก็ หนังผีอะเนาะหนังผีด้วยนะฮะหนังที่ตลกด้วยแล้วก็หนังที่บรรยากาศทุกอย่างมันในโรงภาพยนตร์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็คอมเมนต์กันมาครับว่าอยากชอบไม่ชอบอะไรยังไงพวกเราก็พร้อมรับฟังเต็มที่ฝากพี่นาคสี่ด้วยนะครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคภาคสี่ด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าหนังไทยน้อยมากนะคะที่มีภาคต่อแล้วจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เองก็เชื่อว่าพี่นาคภาคสี่อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นภาคที่น่าจะกลมกล่อมมากที่สุด เพราะว่าเรารับฟังจากคำติชมจากหลาย ๆ ที่มานะคะ แต่ น่าจะเป็นหนังที่ ต้องดูมากที่สุด
นี่
เกือบคมนะคะ แต่ก็ไม่คมก็ไปต่อเลย
เชิญเจมส์ได้เลยครับ
ก็ เรามีภาคสี่แล้วหนึ่งสองสามแล้วก็เกี่ยวกับความน่ากลัวก็ใครเป็นแฟนมีนแฟนก็เรื่องนี้ก็น่าจะอิ่มออกมาก็น่าจะเยอะ
ครับ
แฟนมีนแฟนใช่ไหมครับ ครับผมแล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วก็รีวิวแล้วก็แฮชแท็กมาแล้วกันนะครับพี่นาคสี่เดี๋ยวเราก็ไปอ่านอุบไว้ก่อนขอให้อุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนังข่าวแล้ว
อ่า
สองกุมภาหรือว่าถ้าใครดูวันนี้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกด้วยว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ พวกเราจะได้เอาไปปรับปรุงเอาไปแก้ไขนะครับ แล้วก็ รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนพี่นาคสี่ครบรสจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับเรื่องนี้
ครับผม เชิญครับนะครับ
ครับผมก็ที่สำคัญอย่างแรกเลยครับ มันเป็นหนังของคนไทย คนไทยทำคนไทยแสดงครับผมแล้วก็อยากให้อุดหนุนหนังไทยกันเยอะๆแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องเนี้ย เขายังไม่บอกว่าห้ามอะไร เราไปดูกันในโรงครับว่าห้ามอะไรแล้วออกมาแล้วมาพูดคุยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เชิญเลยครับนนท์ครับ
ตื่นเต้นมาให้กำลังใจพวกเรา เพราะว่าด้วยที่พี่เอ็มบอกว่า โลพวกเราไม่ง่ายเลย แล้วเราทุกคนเต็มที่จริง ๆ แล้วเราทุกคนเจอผีจริง ๆ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เจอค่ะ
พี่แต่งขึ้นมา
อ๋อ พี่แต่งซะเนียนเลยนะ
เราเล่นกันนะเราเล่นนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าอยากให้กำลังใจพวกเราโดยการมาดูหนังแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่นาคสี่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผมมีตันครับ
ก็อยากให้มาดูพี่นาคจริง ๆ ค่ะ เพราะอยากให้ทุกคนแบบรู้สักทีว่าพี่นาคภายใต้หน้ากากเนี่ยคือใครแล้วเขามีป